พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเด็กๆชั้นป.2 วันนี้เราซื้อมีอะไรมาสอนเดี๋ยวมาดูกันเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทบทวนคำศัพท์ ทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ เหมือนเดิม ถ้าเรายังเรียนบทนั้นๆอยู่ทุกครั้งเราซื้อจะทบทวนคำศัพท์ให้ก่อนนะคะ เพื่อที่การเรียนจะได้เรียนรู้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็จำได้นะคะ พร้อมแล้วมาลุยกันเลยค่ะวอฉัน หนีเธอหรือคุณ ถ้าเขาผู้ชาย ถ้าเขาผู้หญิงเหล่าชื่อคุณครูเซี่ยวจางผู้อำนวยการ学生นักเรียน朋友เพื่อนหลินจีเพื่อนบ้าน ซึ่งในวันนี้นะคะจะเป็นการเรียนบทที่1เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะขึ้นบทที่2 เพราะฉะนั้นวันนี้บทเรียนจะไม่มากนะคะ บทเรียนจะมีไม่มากเลย มีอยู่นิดเดียว แต่ว่าแบบฝึกหัดเนี่ยนักเรียนต้องฟังเหล่าซือพูดแล้วทำไปพร้อมๆเหล่าซือเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้านี้ให้นักเรียนทำเองก่อนนะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 12 นะ 12 เล่มนี้ค่ะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนเล่มนะคะ ให้นักเรียนทำดูแล้วเลือกรูปภาพให้ถูกต้อง ดูหมายความว่าดูคำศัพท์นะคะ ดูคำศัพท์ ดูคำศัพท์อย่างข้อ1 ข้อ1เหล่าชื่อเหล่าชื่อมีให้เลือก2คนนะคะ เด็กๆว่าเหล่าชื่อคือคนไหนนะคะ เหล่าชื่อคือคนไหน ง่ายมากๆเลยค่ะ เหล่าชื่อก็ต้องเป็นคนนี้แน่ๆเลย เห็นไหมคะ เด็กๆก็โยงเส้นจากตรงกรอบสี่เหลี่ยมนี้ลงมานะคะ จะเป็นจุดอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ เลือกมา1คนนะคะ เหล่าชื่อ อย่างข้อ2เผิงโหย่เผิงโหย่เผิงโหย่คือใครเผิงโหย่คือใครเด็กๆก็ต้องดูก่อนว่าเผิงโหย่คือ ถ้าจำไม่ได้เปิดดูหน้าที่6และหน้าที่7นะคะ มีคำศัพท์อยู่เห็นไหมคะ เจอหรือยังเอ่ยคำว่าเผิงโหย่ถ้านักเรียนเจอแล้วก็โยงเส้นให้ครบทุกข้อได้เลยนะคะทำให้ครบนะคะทำให้ครบทั้งหมด5ข้อนะคะ5ข้อ ข้อที่1เดี๋ยวเราซื้อพาทำไปก่อนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเล่มแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เด็กๆทำก่อนนะคะทำให้เสร็จแล้วค่อยมาดูแบบฝึกหัดนะคะ เพราะวันนี้ต้องฟังนะคะ ฟังที่เราซื้อพูด แล้วเด็กๆต้องทำพร้อมกันนะคะ พร้อมเราซื้อเลย ต่อไปให้นักเรียนเปิดเล่มสีขาวนะคะ เล่มสีขาวคือเล่มแบบฝึกหัดนะคะ เล่มแบบฝึกหัด นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่2นะคะ หน้าที่2ให้นักเรียนเตรียมสีไม้ สีไม้1สีนะคะเด็กๆเตรียมสีไม้1สีได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำข้อด้านบนกันก่อนนะคะ ข้อที่เป็นทอฟฟี่นะคะ มีข้อ 1 ถึงข้อ 5 ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ฟังคุณครูพูดแล้วเลือกคำตอบให้ถูกต้อง อย่างข้อ 1 นะคะ เด็กๆสังเกตดูว่าจะมีทอฟฟี่ทั้งหมด 4 เม็ด เห็นไหมคะ มี 4 เม็ดอ่ะ เราซื้อพูดว่าเป็นข้อแล้วกัน เดี๋ยวเรามาทำข้อข้างบนกันก่อนนะคะ ฟังคุณครูพูดแล้วเลือกคำตอบให้ถูกต้อง มีทอฟฟี่อยู่ทั้งหมด 4 เม็ด เห็นไหมคะว่า เอ๊ะ หน้าตามันคล้ายๆกันเลย แต่มันจะต่างที่เสียงวรรณยุกต์ด้านบน เสียงวรรณยุกต์ด้านบน เด็กๆจำได้ไหมคะว่าที่เราซื้อสอนผันเสียงสัทธอักษรพินอินเนี่ย เป็นยังไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเราซื้อทบทวนให้ก่อนหนึ่งรอบนะคะ ก่อนจะทำเดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันก่อนนะ เดี๋ยวเราซื้อยกตัวอย่างของเล่มอื่นนะคะ แต่จะเป็นการผันเสียงเหมือนกันนะคะ อย่างคำนี้คือเนอสระอี เนออีนี นีสี่เสียง นีสี่เสียง เด็กๆดูให้ดีนะคะ นี หนี หนี นี่ เซีย เซีย เซียสี่เสียง ลองผันพร้อมเราซื้อนะคะ จะได้ทำได้นะคะ เซียนะคะ เซีย เสีย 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 พอจำได้หรือยังคะ ผันภาษาจีนมีแค่4เสียงนะคะ อย่าผันผิดเป็น5เสียงเหมือนในภาษาไทยนะคะ เด็กๆ ต่อไป จือไอใจ พร้อมนะคะ ใจ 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 สุดท้าย จีเอียนเจียน เจียน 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 หรือคำง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆ ปอสระอานะคะ ปออาปา ปา ป๋า ป๋า ป้า มออามา มา หมา หมา มา จะเป็นแบบนี้นะคะ คราวนี้เรากลับมาดูที่บทแบบฝึกหัดของเรานะคะ เด็กๆเตรียมสีขึ้นมาหรือยังเอ่ย เตรียมสีนะคะ ระบายทอฟฟี่แค่1เม็ดเท่านั้นนะคะ 1เม็ด นักเรียนคิดว่าเราซื้อออกเสียงไหนก็ระบายเม็ดนั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราซื้อพาอ่านอีกข้อหนึ่งเลย นาน หนาน หนาน น่าน นาน หนาน หนาน น่าน อ่ะ เด็กๆมาฟังนะคะว่าเราซื้อต้องการเสียงไหน ข้อที่1 ข้อที่1 จงระบายทอฟฟี่ที่มีเสียงว่า หนาน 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 เด็กๆคิดว่าหนานเป็นเสียงที่เท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเราซื้อพาทำหนึ่งข้อ หนานเป็นเสียงที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองมาผันพร้อมๆกันนะคะ เราซื้อเคยสอนว่าถ้าเจอเสียงที่เราซื้อต้องการแล้วให้นักเรียนหยุดแล้วระบายทันที หยุดแล้วระบายทันที หนาน พร้อมกันนะคะ นาน หนาน เห็นไหมคะ เจอแล้ว หนานคือเสียงที่สองนะคะ หนานคือเสียงที่สอง นักเรียนก็ใช้สีไม้ที่ตัวเองเตรียมไว้สีอะไรก็ได้นะคะ ระบายคำนี้ เห็นไหมคะ หนาน หนาน ระบายนี้นะคะ ข้อที่ 1 เราซื้อทำให้ดู 1 ข้อนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อ 2 จงระบายทอฟฟี่ที่มีเสียงว่าเกอ เกอ เกอ เด็กๆลองเอามือชี้นะคะ เอามือชี้ไปทีละข้อ เอามือชี้ไปทีละข้อ ว่าข้อไหนหรือคำไหนออกเสียงว่าเกอ เกอ เราซื้อสอนนักเรียนว่าถ้าเจอแล้วให้หยุด ให้หยุดแล้วก็ระบายคำนั้นเลย เกอ ตอนนี้อยู่ข้อ 2 นะคะเราซื้อชี้ไว้ให้ข้อ 2 เกอ เกอ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 คำไหนออกเสียงว่าเผา เผา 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 ลองผ่านไปทีละเสียงนะคะ เจอคำว่าเผา แล้วนักเรียนหยุดแล้วระบายสีคำนั้นได้เลยค่ะ ข้อ 3 เผา ข้อ 4 ข้อ 4 คำศัพท์คำไหนออกเสียงว่า มี่ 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 สี่คำนี้นะคะ คำไหนออกเสียงว่า มี่ มี่ นักเรียนเจอแล้วระบายได้เลยค่ะ มี่ ข้อ 5 ข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 5 ข้อสุดท้าย คำศัพท์คำไหนออกเสียงว่าเฟิง เฟิง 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 ข้อ 5 เฟิง เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำทันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆทำไม่ทันจริงๆ สามารถย้อนกลับไปฟังคลิปที่เราซื้อส่งให้ได้นะคะ สามารถย้อนกลับไปฟังแล้วทำอีกครั้งหนึ่งได้เลย ต่อไปเรามาทำข้อด้านล่างนะคะ ข้อด้านล่างคือหัวข้อที่ 3 หัวข้อที่ 3 โจทย์คือ ฟังคุณครูพูดแล้วระบายสีสัทธอักษรพินอินที่ได้ยิน ฟังคุณครูพูดและระบายสีสัทธอักษรพินอินที่ได้ยิน บางคำก็เป็นคำศัพท์ในบทเรียน บางคำก็ไม่ใช่ เราซื้อสามารถใช้คำไหนก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นสัทธอักษรพินอิน สามารถใช้คำพยัญชนะหรือสระหรือผสมวรรณยุกต์ตัวไหนก็ได้เพื่อที่จะให้เด็กๆฝึกฝนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่ 1 เดี๋ยวเราซื้อพาทำอีก1ข้อเหมือนเดิม ข้อ 1 มีแก้วกาแฟ2แก้วเห็นไหมคะ ข้อ 1 แก้วไหนออกเสียงว่าทา แก้วกาแฟแก้วไหนออกเสียงว่าทา ทา เด็กๆเลือกมาแค่1ข้อ เลือกมา1ข้อนะคะระบายสีเหมือนเดิม ถ้าเจอแล้วก็ระบายสีแก้วนี้เลยทาเห็นไหมคะเป็นคำศัพท์ในบทเรียนเราข้อนี้จะง่ายมากข้อ1ทาเราซื้อพาทำ1ข้อเด็กๆทำตามได้เลยนะคะต่อไปก็2 3 4ต้องลองฟังเองนะคะว่าเราซื้อต้องการคำศัพท์คำไหน ข้อ2ข้อ2คำศัพท์คำไหนออกเสียงว่า หลาย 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 ข้อ2ระบายสีแก้วที่ออกเสียงว่าหลาย หลายเลือกมา1แก้วนะคะหลาย เด็กๆระบายได้เลยค่ะ ข้อ3ข้อที่3แล้วนะคะ ข้อที่3คำศัพท์คำไหนคือคำว่าเผิง เผิง ระบายสีคำว่าเผิงนะคะเผิง เผิงคำไหนคือเผิงระบายมา1คำค่ะเผิง ต่อไปข้อ4ข้อสุดท้ายข้อ4ข้อสุดท้าย คำศัพท์คำไหนออกเสียงว่าปี ปี ปี ข้อ4ปี ปี ระบายมา1แก้วเหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่2ต่อไปคัดลายมือหน้าที่7คัดลายมือหน้าที่7นะคะให้เด็กๆคัดลายมือหน้าที่7เดี๋ยวตัวอย่างเราซื้อทำให้ดู1คำนะคะ วันนี้มีคำว่าเหล่าชื่อเสวยเซิงทั้งหมด4คำนะคะเด็กๆคัด3บรรทัดนะคะทำตามลำดับขีดเหมือนที่เคยทำครั้งที่แล้วนะคะ ตัวอย่างเราซื้อทำให้ดู1ข้อนะคะ1ข้อคำว่าเหล่าเห็นไหมคะทำเป็นขีดขีดนะคะลำดับขีดการเขียนเหล่าเริ่มจากขีดไหนและขีดยังไงกว่าจะมาเป็นคำว่าเหล่าคำนี้เริ่มจากขีดนี้เห็นไหมคะเด็กๆดูตามตัวอย่างด้านบนได้เลยนะคะ ทำทั้งหน้านะคะ เพราะว่าตัวอย่างเนี่ยเราซื้อทำให้ดูแค่1คำเท่านั้นเด็กๆต้องทำทุกข้อเลยค่ะ ต่อไปเราซื้อสั่งงานที่มีคะแนนนะคะเราซื้อสั่งงานที่มีคะแนนให้นักเรียนทำงานในแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดก็คือเล่มปกสีขาวหน้าที่4หน้าที่4 ทางหน้านะคะ เด็กๆทางหน้ามีทั้งหมด2หัวข้อ มีทั้งหมด2หัวข้อ หัวข้อที่1หัวข้อที่1ให้นักเรียนจัดหมวดหมู่พยัญชนะสระและคำให้นักเรียนจัดหมวดหมู่พยัญชนะสระและคำเป็นตัวสัทธอักษรพินอินนะคะ เห็นไหมคะ มีช่องสี่เหลี่ยม มีช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ช่องสี่เหลี่ยม มีทั้งพยัญชนะ มีทั้งสระ แล้วก็มีคำศัพท์ ให้นักเรียนเลือกคำต่างๆต่อไปนี้ไปใส่ในตัวแมว มีแมวทั้งหมด3ตัว 3ตัว แมวตัวที่1ต้องการพยัญชนะ แมวตัวที่2ต้องการสระ แมวตัวที่3ต้องการคำ เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนคือพยัญชนะ ตัวไหนคือสระ ตัวไหนคือคำ นักเรียนสามารถเปิดดูเล่มสีฟ้านะคะ เล่มแบบเรียนของเราเล่มสีฟ้าหน้าที่3 หน้าที่3จะมีให้นักเรียนดูนะคะ กรอบที่1เป็นพยัญชนะ เห็นไหมคะ พยัญชนะ กรอบที่2เป็นสระ กรอบที่1พยัญชนะ กรอบที่2สระยกตัวอย่างเช่น ch ch a ch นี้เป็นพยัญชนะหรือสระหรือเป็นคำนะ ให้นักเรียนดูหน้าที่4เมื่อกี้ที่เราซื้อบอกนะคะ เดี๋ยวเราไปหาพร้อมๆกันนะคะ ch เด็กๆดูกรอบพยัญชนะและสระนะคะ เจอไหมคะว่า ch อยู่กรอบไหน c กับ h ที่มันติดกันอยู่กรอบไหน เจอไหมคะ เจอไหมคะ ch นี่ ch อยู่ในกรอบของพยัญชนะ ch อยู่ในกรอบของพยัญชนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียน ch นะคะ ลงในช่องแรก ได้แล้ว1คำ มีที่เหลืออีก2ช่องนะคะ มันจะครบช่องพอดี ch ไปแล้ว ต่อไปตัว i เอ๊ะ ตัว i คืออะไร เป็นพยัญชนะ เป็นสระ หรือเป็นคำ เด็กๆก็ลองเปิดหาหน้าเมื่อกี้ได้เลยนะคะ หาตัว i ตัว i เห็นไหมคะ ตัว i อยู่ในกรอบสีเหลือง เป็นสระ เป็นสระ นักเรียนก็เขียนตัว i ลงช่องนี้ได้เลยนะคะอุ้ยต่อไปยากจังเลย มีทั้งพยัญชนะ มีทั้งสระ มีทั้งขีดวรรณยุกต์ที่อยู่ด้านบน โอ้โห ทำไมมันรวมกันเยอะจัง H O N G มันจะมีไหมนะ หน้าที่4 H O N G H O N G มีไหมคะ ไม่มีเลยนะคะ จะเห็นว่าจะเป็นตัวเดียวๆ โดดเดี่ยว เป็นพยัญชนะ เป็นพวกสระนะคะ เพราะฉะนั้นตัว H O N G ที่เราเห็นนั้น เขาเรียกว่าคำค่ะ เด็กๆ เขาเรียกว่าคำ คำก็จะคือมีทั้งพยัญชนะ มีทั้งสระ หรืออาจจะมีวรรณยุกต์ หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้คือเป็นคำ เป็นคำยาวๆ เด็กๆ สามารถใส่ช่องนี้ได้เลย เห็นไหมคะ แล้วก็ตัวอื่นๆ เปิดหาดูได้เลย ถ้ามันไม่มีในหน้าที่4 แสดงว่ามันต้องเป็นคำนะคะ มันต้องเป็นคำ ผ่านไปแล้ว1ข้อนะคะ สำหรับงานที่มีคะแนนนะคะ ต่อไปเด็กๆลงมาดูด้านล่างนะคะ ด้านล่าง ดูแล้วเขียนสัทธอักษรพินอินให้ตรงกับอักษรจีน ดูแล้วเขียนสัทธอักษรพินอินให้ตรงกับอักษรจีน สัทธอักษรพินอินเราซื้อเรียกสั้นๆว่าพินอินนะคะ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็นคำอ่านอย่างข้อ 1 เขามีภาษาจีนให้เห็นไหมคะ ข้อ 1 เขามีภาษาจีนตัวนี้ให้ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าคำศัพท์ที่เขาให้มานั้นคือคำไหนให้เปิดดูเล่มสีฟ้าหน้าที่ 6 หรือหน้าที่ 7 ได้เลย คำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะคือคำนี้ ทาเขาผู้ชาย เด็กๆก็เขียนคำว่าทาที่เป็นตัวภาษาอังกฤษหรือเป็นตัวพินอินเนี่ยค่ะ ลงไปในช่องนั้น ลงไปบนเส้นใต้เลยนะคะ มีเส้นใต้ให้เขียน โดยตัวอย่างทำให้ดูแล้ว 1 ข้อ ข้อ 2 3 4 5 6 ให้นักเรียนทำเอง ข้อด้านล่างนี้ใช้ดินสอทำนะคะ ใช้ดินสอทำ ส่วนข้อด้านบนก็เป็นดินสอเหมือนกันค่ะ ใช้ดินสอเขียนนะคะ เขียนตัวพินอินหรือตัวคำอ่านที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ลงไปให้ตรงกับภาษาจีน โดยดูจากหน้าที่ 6 และหน้าที่ 7 นะคะ ที่เราซื้อบอกเมื่อสักครู่นี้ หน้านี้มีคะแนนนะคะ มีคะแนนทั้งหมด 5 คะแนนนะคะ หน้านี้มี 5 คะแนนนะคะ เราซื้อสั่งไปเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำนะคะ แล้วส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของเราซื้อเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ 再见 บ๊ายบาย